ปล่อยพวกฉันไปเถอะ
มันไม่ง่ายไปหน่อยนักเหรอ กับสิ่งที่พวกแกทำกับฉัน
ก็เป็นอาการตั้ง
เสน่ห์แรงจริงนะแม่คุณ
ครูก็ได้กลับไปอยู่ในที่ที่ครูควรอยู่สักที
พวกแกจะทำอะไรกับฉัน ข้าขอมอบร่างของข้าเป็นทาสแด่เทพสามตา
ออยอันเกิดอมตะและนาเวียงเกิดศัตรูสมออยเวียงอะไรเกิดอันเป็นตอนนางไงพลังเป็นไงออยอันเกิดอมตะและนาเวียงเกิดศัตรูสมออยเวียงอะไรเกิดอันเป็นตอนนางไงออย
รักกันมากใช่ไหมรักกันจนตาย
เกิดอะไรขึ้น
ขอเทพสามตากูละมึง
รู้สึกหรือยังว่ามันเจ็บขนาดไหน ใจเย็นๆ นี่เพิ่งแค่เริ่มต้น